เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
อ่ะ เนี่ยไส้เดือน
ตัวยาวๆ
ใช่
เฮ้ยนี่อีกตัวหนึ่ง
ใช่
ตัวนี้มัน
ตัวอะไรเนี่ย
ใช่นิ่งๆ
หน้าตาแปลก
แหลมๆอ่ะ
ๆ ดูสิ มันใช้ปากแหลมๆขุดดิน
ดูสิมันเลื้อยไปมาไม่หยุดเลยใช่
แล้วก็มุดลงไป
มันใช้หัวขุด
แต่ไม่จักจีอ่ะ
ไม่ต้องกลัว
สามตัว
ต้องจับเบาๆนะเดี๋ยวมาเจ็บ
มันนิ่มๆตัวเล็กๆ
เอ๊ะมันนิ่มๆอ่ะ นิ่ม
แดงๆ
ๆไม่กล้า
อ่ะดูตรงนี้เลย
เห็นชัดเลยอ่ะ ไอตัวยาวมากมันไม่มีแต่ไม่มี
ใช่แล้วแหละ เจ้าไส้เดือนนั่นเอง
ขนตัวลื่นๆเปียกๆแล้วก็มันๆด้วย
ทำไมต้องกลัวไส้เดือน
ไม่รู้สิ
เอาหล่นเอาหินก้อนใหญ่มาเลย
หิน
หินกับดินไส้เดือนชอบอะไรนะ
กับดินไส้เดือนจะชอบอะไรนะ
มันไม่ถนัดถอดถุงมือดีกว่า เอ๊ะมันจะเข้าดินน่ะ
ไส้เดือนตัวจิ๋วหลิว
ได้ หินมันแข็ง
ชอบอยู่ในดิน
มันก็เลยไม่มุดไส้เดือนอ่ะมันก็เลยไม่มุด
ไส้เดือนมันไปทางดินเพราะว่ามันชอบมุดดิน
ที่เปียกๆชื้นๆ
เดินได้
กับที่แห้งๆ
สองหัว
ดูสิว่าไส้เดือนจะไปทางไหน
แล้วอันนี้มัน ไม่ชื้นมันไปคนละฝั่งอ่ะ
เอ้ยมันมุดเข้าไปในที่ชื้นๆอ่ะ
โอ
มันไปอ้ยู่ใต้ชื้นๆแล้ว
ไส้เดือนชอบที่เปียกชื้นๆ
แสดงว่ามันชอบอยู่ในที่เปียกๆที่เปียกมันจะเย็นๆ เฮ้ย นี่มันมุดในดิน
ไส้เดือนจอมขุด จะมุดดินไปไหนกันนะ
ไส้เดือนชอบที่ดินสมบูรณ์
ไส้เดือนเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง มีลักษณะคล้ายๆกับหนอน แต่ไส้เดือนไม่ใช่หนอนนะ มันมีลำตัวเล็กยาวเป็นปล้องๆสีแดง และมันไม่มีขา เด็กๆดูออกไหมจ๊ะ ว่าหัวของไส้เดือนอยู่ตรงไหน เราต้องสังเกตดีๆ ส่วนหัวของไส้เดือนจะอยู่ใกล้กับปล้องหรือที่พักอาหาร ปากแหลมๆของไส้เดือนทำหน้าที่เหมือนเครื่องขุด ขุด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  ชอนชัยตัวของมันไปอยู่ใต้ดิน ไส้เดือนชอบอยู่ในที่เปียกชื้น ความชื้นช่วยทำให้ไส้เดือนขุดดินได้ง่ายขึ้น มันยังชอบอยู่ในที่มืดๆด้วยนะ เราจึงพบไส้เดือนได้ในดิน ใต้กองใบไม้หรือมูลสัตว์ ลองดูกันหน่อยสิว่าในบ้านของเด็กๆ มีไส้เดือนแอบอยู่ตรงไหนกันบ้าง
นี่คือกิ้งกือ มันมีหลายขา นับไม่ถ้วนเลย เอ๊ะ แล้วนี่คือกิ้งกือหรือเปล่า
ไส้เดือน
ตัวไส้เดือนมันมีสีเข้มกับสีอ่อน แล้วมันก็ตัวเล็ก กิ้งกือมันมีลายลายใหญ่ๆ
คือ ตัวกิ้งกือมีขาพันขาตัวไส้เดือนไม่มีขา ไส้เดือนตัวเล็กกว่ากิ้งกือ
และกิ้งกือหน้ามันจะเป็นกลมๆมีสองอันอยู่ตรงหู
หนวดมันยาว ไส้เดือนมันไม่มี
เฮ้ย
ยกขึ้นมา
เดี๋ยวเราดูดิ
แกะออกเลย อึ๊บ ค่อยๆนะน้ำ
ในนี้จะมีไส้เดือนไหมนะ เฮ้ย ตัวอะไร
เฮ้ย
ตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
อ่ะ
แต่แค่นี้
จะใส่ให้ใช้เต็มเลยตอนแรก
เอาให้เต็มช้อนเลย แค่จับแล้วอ่ะ อุ้ย เอาตัวนี้ดีกว่า
ตัวยาวที่สุดในโลกเลย
เอาเยอะๆเลย
ให้มันหมดดิ เยอะเลยอะ
เริ่มแล้ว เขามุดไปข้างล่างอ่ะ ดูสิมันเลื้อยไปมาไม่หยุดเลย
ใช่
มันใช้หัวขุด
ไปเยอะ
<laughs> เพราะว่ามันหัวแหลม
ตัวนี้
เอาหัวในการขุด
เท้ากระดุกกระดิกตลอดเลย ให้ดินเลย ให้ดินให้หมดเลย จะตัดไส้เดือนตอนเรานะ
เฮ้ย
ไม่ได้
มันเลยเข้าไปในนั้นเลยอะ
เฮ้ยมันดิ้นไปแล้วมันดิ้นไปฝั่งนู้นแล้ว
ไส้เดือนมุดมุดมุดเก่งสุดๆช่วยพรวนดินได้ด้วยเยี่ยมเลย
เด็กๆรู้ไหม เห็นไส้เดือนตัวจิ๋วๆแบบนี้ แต่มันมีประโยชน์เยอะเลยนะ ไส้เดือนเป็นนักพรวนดินสุดเยี่ยมยอด ชอนไชไปทั่วอาณาจักรใต้ดิน ช่วยกลับหน้าดินให้ดินแข็งแรง และทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดี ไส้เดือนยังช่วยย่อยสลายซากพืชซากสัตว์อีกด้วยนะ และหลังจากที่ไส้เดือนกินอาหารเข้าไป มันก็จะถ่ายมูลของมันออกมาเป็นก้อนจิ๋วๆ และนี่แหละคือสิ่งที่มีค่าสำหรับต้นไม้มากๆ มูลของมันจะกลายเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือน แหล่งอาหารชั้นยอดที่มีประโยชน์สำหรับต้นไม้ หากต้นไม้ต้นไหนใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนเข้าไปแล้วก็ ต้นนั้นก็จะเจริญงอกงามได้ดีสุดๆเลย นอกจากนั้นไส้เดือนก็ยังเป็นอาหารชั้นยอดสำหรับสัตว์ต่างๆด้วยนะ โอ้โห ไส้เดือนตัวจิ๋วมีประโยชน์กับโลกของเราจริงๆ
ฮึบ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 เฮ้ยฮึบฮึบฮึบเอ้ย ฮึบ เฮ้ย
เอ๋
เอ้ย
อากาศร้อนๆแบบนี้
เอ้ย
คุณอีกาเขาทำอะไรอยู่นะ
ฮึบ เอ้ย
นี่คุณอีกา
เอ้ย
กำลังทำอะไรอยู่นะ
ฮึบ ก็ฉันหิวน้ำนะสิบึงแถวนี้น้ำแห้งหมดแล้วโชคดีมาเจอเหยือกน้ำใบนี้แต่ก็โชคร้ายที่ฉันไม่รู้จะกินน้ำในเหยือกยังไงเฮ้ย
คุณลิงคุณลิงคุณลิงพอจะมีวิธีกินน้ำจากในเหยือกไหมช่วยคุณอีกาเขาหน่อยสิ
โอ้ยสบายมากถ้าเป็นฉันนะฉันจะเอามือกวักน้ำขึ้นมากินเลยง่ายกว่าปอกกล้วยซะอีกเจ๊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 ก
เออเป็นความคิดที่ดีเฮ้ยแต่ฉันไม่มีมือนี่นะจะกวักยังไงล่ะเนี่ย เอ๊หรือจะลองใช้ปีกแย่ๆเข้าไปดู อ๋อยวิธีนี้ดูจะไม่ได้เรื่องนะเนี่ย
นี่คุณช้าง
แบรน
พอจะมีวิธีช่วยคุณอีกาให้กินน้ำจากเหยือกหน่อยได้ไหม
แบรน งวงอะ ใช้งวงแทนหลอดดูดน้ำได้เลยสบายสบายแบรน
โอ้โหเยี่ยมไปเลยใช้งวงแทนหลอด แล้วงวงฉันจะเอางวงมาจากไหนล่ะฉันเป็นอีกานะเฮ้ย
คุณกระต่ายช่วยอีกาหน่อยสิช่วยหาวิธีกินน้ำจากเหยือกให้หน่อย
เป็นฉันถ้ามันกินลำบากนักฉันก็ไม่เอาละล่ะ
เอา แล้วถ้าหิวน้ำคุณกระต่ายจะทำยังไงล่ะ
ฮ่าฮ่ากินหญ้ากินแครอทแค่นี้ก็ได้น้ำเพียงพอแล้วล่ะนายลองดูบ้างไหมล่ะอีกา
หญ้ากับแครอทงั้นเหรอโอ้ยฉันขอบายละงานนี้สงสัยจะต้องหิวน้ำตายแน่ๆเลย
ฉันว่ากองก้อนกรวดที่ตรงนั้นน่ะน่าจะใช้ได้
อืม
ลองหย่อนลงไปในเหยือกสิ
ย้อนก้อนกรวด มันจะเกี่ยวอะไรกับน้ำล่ะเนี่ย โอ้ยเอาละเอาละไหนๆก็ไหนๆไม่มีวิธีอื่นแล้วนี่นาเอาไหนลองสิจะได้เรื่องเหรอ เฮ้ย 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 จริงด้วยน้ำมันสูงขึ้นมาเอ้ยเป็นไปได้ยังไงล่ะเนี่ยโอ้โห สุดยอด
เด็กๆสงสัยไหมคะ ว่าทำไมอีกาหย่อนก้อนกรวดลงไปในเหยือก แล้วน้ำถึงสูงขึ้นมาได้ มาทดลองกันดูดีกว่า เตรียมอุปกรณ์พวกนี้ก่อน ขวดโหลใสๆ น้ำ ก้อนหิน และปากกามาร์กเกอร์ค่ะ เริ่มจากเติมน้ำลงในขวดโหลครึ่งหนึ่ง แล้วขีดทำสัญลักษณ์ปริมาณของน้ำไว้ จากนั้นหย่อนก้อนหินลงไปทีละก้อน น้องๆจะเห็นว่าน้ำค่อยๆยกระดับสูงขึ้นจากเดิม ใส่เพิ่มไปอีกก็สูงขึ้นอีก ใส่อีก น้ำสูงขึ้นอีก น้ำสูงขึ้นมาจนจะล้นแก้วอยู่แล้ว เจ๋งไปเลย ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าก้อนหินที่เราหย่อนลงไปในน้ำนั้น เข้าไปครอบครองพื้นที่ของน้ำในขวดโหลทำให้น้ำในขวดโหลเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง นี่แหละค่ะ ที่ทำให้อีกาถึงกับงงไปเลยว่าทำไมระดับน้ำถึงสูงขึ้นแบบนี้ เรามาลุ้นกันต่อว่า อีกาจะได้กินน้ำจากการโยนก้อนหินลงไปครั้งนี้ไหมเนาะ
ยิ่งหย่อนน้ำก็ยิ่งสูงยิ่งสูงเราก็ยิ่งหย่อน ตุ๋ม ตุ๋มตุ๋ม สนุกดีฮะน่ามหัศจรรย์ก้อนกรวดมาแทนที่น้ำไปเรื่อยๆ <laughs> ตุ๋มอะตุ๋ม พอกรวดเต็มเหยือกน้ำก็หายหมดนะสิอ้าวหายหมดแล้วเหลือแต่ก้อนกรวดนะโถเอ้ยเล่นจนเพลินอดกินน้ำอยู่ดีเฮ้ยทำไงเนี่ย